ออกแน่แน่งวดนี้วันที่สิบหกพฤชสภาล้านเปอร์เซ็นล้านเปอร์เซ็นออกแท้่ออกแท้แทออกตัวนี้พร้อมออกตัวนี้พร้อมมันใจล้านเปอร์เซ็นเลยนะมันใจล้านเปอร์เซ็นคือมันใจคักแท้จักก็บ่เคยมันใจขนาดนี้แต่ว่าเที่ยวนี้มันชัดเจนคือคือฝันแล้วมันฝันซ้ำครับล้วก็คือยังมากกว่าสิบเลย คลิปนี้นําเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดดีครับผมวัทําครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะมาพอกันตาเศร้าเลยมือนี่เศ้าเลยกะโศกมุ่งมาเอาสูกเอาลาบตอนเศร้าโศกแต่เศร้าคือกันนะมือนี่ยครับปอดีมาลงีถังเอาถังมาลงเพิ่อนมหาดไออุดรตะมือขึ้นนี่แหละ ว่าทุ่มหนึ่งสิเขามาหอดเดิมสันบุ้ยแต่มาหอดทุ่มหนึ่งน,งนี่มือ,มอเสิบจังมากสันดอกก็เลยได้มาถ้าสิบละมือนเนี่ยโอ้อดีดีครับสาธุสาธุลงไว้แล้วครับทางใส่น้ำเนาะบบบน,นี้เนาะเอา,าครับผมสองพันลิตรบ่กสองพันลิตรครับสองพันลิตรเนะาะเอฟซี่นให้มาครับบ้านนี้เดี๋ยวต่อไปก็สิเป็นหน้าที่ของพ่อทัพนี่บ้านนี้ครับหาเสามาตั้งขึ้นครับต่อที่บ้านนี้ครับเดี๋ยวอันนี้ทีจัดการเอ่อ ปู่เนแบวเอาแบบอยู่ครับเอาแบบเทเสาสีเทีอาโอ้บ่เอาเสาใหม่บ่โอ้มันถือนทก็เลยว่าสิเอาเป็นเทเสาปูนขึ้นเลยเทเสาปูนให้เป็นท้าวอนเออเอาเป็นเสากลมันนั้นแบวแบบทอพี่บีซี่ที่เหยดอยู่วัดบรรทัดกับอันนี้สิเอามาเที่เอาผูกเล็กเหยียดตั้งเอาตั้งเสาเอาตั้งเสาเอาตีครับเพราะว่าผมวันสิเอาเสาใหม่มาตั้งหันขึ้นบ่ยอมเ่นอก อย่ามันอย่ามันผุมันสียผุมันบอยมันนอนอยู่กับน้ำ<อ>แล้วมันกต็ตากฝนนำ้ำแล้วกันเฮาเทเสาปูนเฮ้าสามารถเฮ็ดเป็นโค้งขึ้นแล้วเฮาก่ออิฐทัางใตสามารถอยู่ได้เป็นห้องใสเก็บของได้อีกแง่นเก็บของได้<อ>ทัางใตผมจะได้ใส่ไงบ่สันก็เพื่อนไปเอาอยู่เดียวนี่<อ>มีค่าช้ำกันเฮ้าเอาเสาไม่กับเอาเสาปูนแงินบ่ไว้ซํำกันไว้สำกันเนาะไว้สำกันบ่เกิน อาที่์นึงกันนะซิแล้วเสร็จประมาณนั้นเอานั่นกับอันนี้คุยกับนายช่างประจําวัดเประจําสถานทัพนินมันก็มาแล้วใช่เอามาแล้วปูนเอามาแล้วครับเอามาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเร้แต่สิก่อสิเท่ขึ้นเราแต่ั้งขึ้นบาทนี้เนาะครับเดี๋ยวทอแป๊บกับมือแร่งละสิมาสงครับครับผมเอามานี้กันนี่คือในส่วนของคิดจการงานในวัดในว่าเนาะบาทนี้อันนี้คุยกับนายช่างเนาะก็เลย ค<ข>ุยกันถึงเรื่องนี้บาดนี้สิคุยถึงแนวทางตัวเลขดิครับบาดนี้ตัวเลขก็มีไห,ห้เด้องวดอันพอทําต้องงวดต้องงวดได้ไปแล้วดิได้ไปแล้วตอนนั้นฝันฝันที่วาเด็กหน่อยแนนเขาเด็กหน่อยใชนะ้ในรถเนาะเออใช้ในรถแล้วก็อยู่ลงน้ำอยู่ลงน้ำแล้วก็น้ำบ่เขาในรถน้ำบ่เขาในรถแล้วก็ไปยังลงไปเปิดเอารถไปเปิดเอาเด็กหน่อยอยู่ในรถหนันขึ้นมากครับ กบ่มีไผเป็นหยังนินอยเขาเอาบัดดีเขาปืนมาจี้เอาปืนมาจี้อ่าคือแบบลักษณะโจนนะปืนชุดสามแปดนี่มันบ่ครับคาดว่าเป็นแม็กกาซีนแม็กกาซีนอืมบ่เป็นชุดสามแปดม่นเปนลูกโม่มันบ่บ่บ่แม่นลูกโม่เป็นสิบเอ็ดอ๋อสิบเอ็ดมอมอคิดว่าสิเป็นสิบเอ็ดม่อม่อแมนเอาบ่เป็นยังครับอันนั้นก็เป็นของปืนที่แน่ๆปืนกับปปปปืนปืนแปดบาร์เนมามาซ้ำอีกเมื่อคืนนี้เอ้ามือ อันนี้มาเคลื่อนมาสามล่าสุดมเมื่อนเลยบ่แนนมเมื่อนฝันว่าได้เมียสามคนเมียเมียคนเก่าผมเมื่อขค้ืนฝันว่าในเมียสามคนอืมโอ้ยคือฝันดีครับแต่บานนี้เมียกรับเมียเก่าผมเดียครับแต่ว่ายังบ่เเถาบ่แก่บ่แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกจุไวยจากน้อยนะกระสิบเนาะอยาไปเว้าซูเมียฟังเออยู่น้ำกันพ้อสามคนคือกันดี สามคนมาอยู่น้ากันเลยอยู่น้ากันเลยทั้งเมียเก่าทั้งเมียปัจจุบันมีแต่เมียเก่าทั้งหมดโอ้มีแต่เมียเก่าทั้งหมดโบแมนเมียปัจจุบันสามคนที่เมียสามคนนี่เป็นเมียเก่าทั้งหมดแมนตีเลือกกันไปแล้วเอาฝันว่าได้เมียสามคนแต่ว่าเป็นเมียเก่าทั้งหมดแนกลับมาอยู่ร่วมกันแมนแล้วก็อีกคนนึงนี่กะอยากเป็นผู้ชายมีจู เมีอ่ะมาในสภาพมีจูคนหนึ่งมีจูคนหนึ่งจํำในบองงวดที่แล้วมีจูคนหนึ่งเล็กออกหกหาจะอ๋แมนครับแมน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 ที่ฟันว่าอันเพิ่งยิ่งมีจูที่พิ่งยิ่งสองคนเขาเขาไม่ละโอ้คนลูกเราคนบ้าครับบ้านนนี้เที่ยวนี้เป็นมียิ่งสามคนแต่มีจูคนหนึ่ง สามคนต่มีจูคนหนึ่งอ,อ,อยู่น้ากันแบบส <c oughs> ามัักีปองดองไม่ทะเลาะเบาแบงเบาบ่ทะเลาะกันอ,อยู่น้ำกันดีครับแล้วก็สามก็คือสามนั่นแหละครับสามก็คือสามเลยแมนจูก็คือหกกระเที่ยวที่แล้วกับฟันเห็นผู้มีจูนี่ก็มีหกหลอดอมนแมนแมนแมน,แมนครับไอจูนี่มีหกหลอดวันนี่หกสามเต็มเต็มเลยโอ้ หกสามนี่หนึ่งห้าเจ็ดกับหกสามเอกงวนนี้เป็นอ่าตอนแรกตอนแรกให้เป็นหนึ่งห้าเป็นหนึ่งห้าเป็นแปดหนึ่งห้าบ้านี้เคลื่อนที่สองมาสามอีกขการเงินป่าได้ป่าร้ายป่าตัวใหญ่ครับขึ้นมาอืมก็เลยป่ามันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วมาป่าไม่เจ็ดเออครับหนึ่งห้าย่งอยู่คือเก่าเอาเจ็ดมาเพิ่มเลยกลายเป็นหนึ่งห้าเจ็ดก็เลยเป็นหนึ่งห้าเจ็ดเนบ้านี้มาฝันมาเคลือนนี่กับ ไมจูนก็เป็นหกครับแล้วก็ไม่ยิ่งสามคนก็เป็นสามเอาหกสามใส่เลยล้านเปอร์เซ็นเลยพี่น้องล้านเปอร์เซ็นหนึ่งห้าเจ็ดกับหกสามออกแน่แน่งวดนี่วันที่สิบหกพฤษสภาพล้านเปอร์เซ็นล้านเปอร์เซ็นออกแท้ๆ่ออกแท้แทออกตัวนี้พร้อมออกตัวนี้พร้อมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นเลยอ่ะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นโอ้ยคือปั่นใจคักแท้จักก็บ่เคยมั่นใจขนาดนี้แต่ว่าเที่ยวนี้มันชัดเจนคือคือฝันแล้ว มันฝันซ้ำครับแล้วก็คือยังมากกว่าสิบเลยครับก็เลยมีควัมมันใจสูงครับบาทที่นี่พี่นองเอฟซีสีได้เงินเคลืนกับเคลื่นหาเจ้าของที่ซื้อไปบบถูกงวดนี้น่ะนะเอาขึ้นมาให้หมัดเลยเอาขึ้นมาให้หมดเลยโอ้มันใจแน่นเต็มเต็มโลดขนาดแต่ว่าพอทำอย่าลืมด้วยครับ ปลาเนี่พูดถึงพอทําไห้ไไ้ก่อนหน้านี้แปดหนึ่งหาเด้ปลานี่เป็นได้ทั้งเก็ทั้งแปดนี่แล้วแต่แ<น>ลัตธิไผ่มันนี่บางคนฝันเห็นปลาเนี่ยถ้าปลามีเก็ดเป็นเก็แ,<น>แต่ว่าบางคนฝันเห็นปลาเพราะว่า,ส,า,า,วาสี่เป็น, 8, น,นปนลมนนนมนมามีเก็ดหรือบ่ม่เก็ดก็สี่เป็นแปดอันแล้วแต่ไผมันแต่นี่ฝันนี่่วนมากขั้นปลามีเก็ดมากก็สิเป็นเจ็ดถ้าตามที่พอทําเคยฝันปลามีเกล็ดจะเป็นเจ็ดจะบ่เป็นแปด แมนถ้าเป็นปลาไหลปลาดุกปลาที่บ่มีเกียรติสิเศษครับก็บเลยแปลเป็นหนึ่งหาเจ็ดถูเอาเจ็ดมาใส่กับสิบหาครับแต่ว่าสิบหาเอาไปทั้งหนาดิบหวานครับแต่ว่าก็มันก็อยู่ในหนี้แหละเนาะอยู่ในหนี้แหละเพราะบาลานซ์เปอร์เซ็นต์เล้วเด้แม่นออเอาโยกมันดูว่านี่เพอาะน้ำตัวนี้เลยนี่เด้อล่าสุดหนึ่งหาเจ็ดกับหกสาม ว่าก่อนฝันว่าพงยิ่งเนาะมีจูเนาะแล้วกะให้เน้นเน้นตัวนี้เลยเพราะทำให้ไหวอีกอย่างละตอนนั้นเลขยังไม่แน่ใจจูนี่ว่ามีหกอยู่แล้วเลขหาเลขเลขหกกัน่ะให้หกอยู่ครับแต่ว่าตัวห้ยกแศูนย์สี่อ๋อศูนย์สี่ศูนย์เนาะหกแม่นแม่นแม่นศูนสี่ศูนย์ศูนย์หกสี่หกสี่ศูนย์ศูนย์หกสี่ก่อนมันออกหกหาอืครับ 0 018บอแม่ครับมันออก019แม่แต้มนึ่งผิดแต้มหนึ่ง,งอันนั้นคืองวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมากับ604 064นี่แหลวกะ018เนาะสามตัวกนออก019แล้ว 18, มนันมนี20อีกตัวนึงอ่าแม่ครัมันออก10ก<ม>่าครับมันผิดแต้มนึงไปหมดเลยบัตนี้กะ ที่าหกสี่หันมาเป็นหกสี่เป็ี่นหกหาแทนแต่ว่ามีจูนี่หกมาแน่ๆหกมาเนี่ยโอ้สุดมักไปทั้งล่างดี่ครับบาทนี่หกสามนี่ก็ห้าก็เลนซับล่างบนก็หาเจ็ดนี่โอ้ห้าก็ติดไว้บนล่างเลขมันที่มีสิออกได้ครับคันมันกลับมันสิสตดอืวเดี๋ยวเอฟซีเพิ่นพจารณาเอาดรอกตันนั้นจังแน่ๆก็ต้องไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนละ เอาการสรุปเลยเนาะครับพระธรรมเนาะสรุปเลยเนี่ยตัวนี้เลยครับตองตองงวดเนี่ยให้มาหาแปดหนึ่งแปดหนึ่งหาแล้วกันหนึ่งหาเน้นหนึ่งหาไว้พร้อมเด้ตอนแรกเนาะเน้นหนึ่งหาไว้แล้วบาดนี้มาซ้ำมาซ้ำบาดนี้ได้ปลาปลาผันปลาไม่เก็บก็เลยว่ามันสีบ่เป็นแปดบ่เป็นแปดมันสีเป็นเจ็ดแทนมันสีเป็นเจ็ดแท่นกลี้ยวกายเป็นหนึ่งหาเจ็ดแต่หนึ่งห้ายังคงเดิมคงเดิมแล้วกับตัวที่ฝันมาเพิ่มได้เมียสามคนนี่เมียกลายเป็นเมียเก่าทั้งหมดหลักกลับมาแน่ยสามคนแล้วคนหนึ่งมีจู รับ้าฟันเน็นจูนี่คือเป็นหโหลดเป็น6โหลดครับสคนกับสมเลยสเลยตรงๆเลยหกสาสโอ้เอาบานี้เม็ดใดที่จะเน้นคักๆแน่ๆบ่านี้คิดว่าเน้นคักๆคืหนึ่หาเกกับ6กสานี่ละหนึาเกกับหกสนี่ล่ะากก 6, 3าตัวกับ2องตัวอเอ้ามามามาฟัสิวงไหมาบาน นี่โรดนี่เลยครับนี่โรดนี่นี่แหละเน้นนี่แหละตัวนี้ละล้านเปอร์เพี่้องครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี่แหละวันที16่16บหกพฤษภาคมสองพัน้ารอะครับพระาเนาะถูกเล่าเมืองครับโอ้บอเคยเห็นพระธโมเนบอเคยเห็นเคยเห็นพระธาตมันใจอยู่นวดนั่นกับออกดีที่บอกว่ามันใจแห้งงวดสิบหกาุมจำอะไรบางงวดไหนนาะ มันโดนแล้วโดนแล้วตอนนั้นเพราะว่ามันใจจังสี่นี่มาอีหลีมาอีหลีงวดนี้แห้งคักคักก็เข้าอีกคักกว่าเก่าเพราะว่างวดนี้ได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัวแน้นเราก็มันใจทั้งทั้งสามตัวกับสองตัวครับเลขนี้คือค่อนข้างว่าอยู่รางกับอยู่บนเลยสามตัวอยู่บนเลยสามตัวนี่สามตัวบนเลยสามตัวบนเลยครับส่วนหกสามนี่คิดว่ายู่รางเลย แทบเลขแทบสิว่าต้องสลับเลยแทบไม่ต้องสลับเลยบนเป็นบนล่างเป็นล่างว้ยังสี่เลยตรงเลยเร่งงวดนี่ตรงตรงนี้ไหมถึงว่าหกสามตรงตรงวะครับหกสามตรงตรงหนึ่งห้าเจ็ดก็ตรงตรงสามตัวสามตัวตรงอ่าสามตัวตรงสองตัวก็ตรงคือเลขเป็นล่างก็บนโหลดครับผมอ้าจังไดก็ฟังจากพ่อถ้ำเล่าแล้วก็ถือว่างวดนี้มีความมั่นใจถึงกับ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับล่องไปพิจารณาบังเนาะพอาะธรรใไ้เป็นแนวททงความมั่นใจนี่คือมั่นใจส่วนตัวถูกนะครับส่วนผู้เพิ่นหมุนเพิ่นสีหมุนมาถึกตัวนี้ว่าอันนี้เท่ากับบอลใจขึ้นกันเนาะครับอนะรบอทธเนาะอย่างไรกับพิจาจรณาเนาะครับเนาะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงใช้สติพิจารณาดีๆครับผมเอามือนีกับขอบคุณเพราหลายๆครับผมขอบคุณครับดีครับเอา